สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เรามาอัปเดตกันต่อกับ iOS 16.4 เวอร์ชัน Beta ที่ตอนนี้ Apple ปล่อยมาให้อัปเดตกันถึง Beta 3 แล้วครับ สำหรับ iOS 16.4 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 16.4 Beta 3 มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ เพื่อนๆ ที่สนใจจะอัปเดต iOS 16.4 เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปเช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 16.4 Beta 2 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ เราไปทดสอบกันเลยครับ เริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 16.4 Beta 3 บน iPhone 13 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core และ Multi Core ลดลงเล็กน้อยทั้งคู่ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นพอประมาณ ความเร็วโดยรวมยังทำได้ดี เราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้แบตเตอรี่จะแตกต่างจากเดิมแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 13 Pro Max นั้น เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 13 Pro Max ปรากฏว่า iOS 16.4 Beta 3 ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ ที่ 4% หรือ 96% เท่ากับ iOS 16.3.1 ตัวเต็ม ในขณะที่ Beta 1 และ Beta 2 ใช้ไป 3% หรือ 97% แม้จะใช้เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ก็ยังประหยัดได้ดี ไม่ได้แย่อะไรนะครับ การอัปเดตเป็น iOS 16.4 Beta 3 บน iPhone 13 Pro Max นี้ ความเร็วโดยรวมไม่ต่างจากเดิมมาก แบตเตอรี่ใช้เพิ่มขึ้นนิดๆ ยังประหยัดดี เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และอัปเดตเป็น Beta 1 หรือ Beta 2 ไปแล้ว อัปเดตกันต่อได้นะครับ หรือจะรอดู Beta 4 แล้วค่อยตัดสินใจอัปเดตก็ยังทันครับ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ